นะ
เอ
ใครนะ
เอเจอเลยเกี้ย สั่งแชท
พี่
สั่งในแชท
<laughs> สั่งผลไม้ทางออนไลน์ป่ะ
อืม เอา น้องเบียร์
ทำไมต้องสั่งผลไม้ทางออนไลน์วะ
ไม่รู้
เฮ้ยใครมาขอเป็นเพื่อนมันเนี่ย
น้ำคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ มาคุยเรื่องทั่วไปกับวันฉลองเซฟเวอร์นะครับ ไอ้พง พงไอ้แปดแสนมันมันไปคุยกับน้องเขาทำไมวะ ฮะ
บ้า
ไอ้เหี้ยมาคุยเห็นแม่งคุยอย่างนู้นอย่างเงี้ย
ใครไปคุยกัน
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้พวกป้ามันไปกันยังไอ้สัตว์กูจะทืบแม่งในมือเมื่อวาน หาว่ากูโคตรบ้า สวัสดีครับผมอยู่กับจาพงครับให้กำลังใจจาพงให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม คุณซุปเปอร์ดอนบน ครับผมสวัสดีครับอยู่กับจาพงครับเช้าเช้าสักหน่อยมาพูดคุยกันครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ตลอดชีวิตครับขอบคุณครับอืม สวัสดีพี่เอครับพี่เอ
สวัสดีครับผม
ครับผม เนี่ยนี่พงศิริซื้อผลไม้ทุกวันเลย
พี่เราเอาเอาเอาขาไปดูว่าขาด้วยไหมดูว่า
อะไรก็
ขาแบบเมื่อวานที่ต่อยมวยอ่ะ
โอ้ย โชว์อะไรเจ็บครับ ติ่งอะไรครับพูดนะเห็นไหมผมมองเห็นไหม
เห็นเห็น
เชียวเลยเหรอ
ครับโดนโอ้โหโดน
คว้าผมจะบอกค่ารถคว้าค่าน้ำมันพี่เอ
มันเตะเหรอ
ก็ได้โอนให้พี่เอ ตึกเตียสวงเทียนกระซ้ำสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่เอพร้อมนะครับผม ไอ้พงไอ้ ไอ้เจ้าไปซื้อผลไม้ไหม
ไม่รู้ไม่เห็น
เหรอ
เห็นแต่พี่เอ
เอาพี่เอไปอีกแล้ว
ฝั่งฝั่งผลไม้ทางแชท
สั่งผลไม้ทางออนไลน์นะครับนะทุกวันนี้ <laughs> นะคนไหนอยากไปดูคลิปนะครับนะไปติดตามช่อง YouTube ผมนะครับผมถามน้องรายละเอียดทุกอย่างเลยว่าใครมาซื้อผลไม้บ้างใครสั่งผลไม้ทางออนไลน์ นะครับน้องให้ดูแชทเชิญหมดนะครับให้ดูว่าใครสั่งผลไม้บ้างนะครับ <coughs> เออว่าใคร ว่าใครสั่งผลไม้ทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น คิดจังไดครับพี่หลอง สิลุยต่อปะครับสู้ครับผมนะครับกลับไปบ้านก่อนไปดูพ่อก่อนนะครับไปดูพ่อที่
เชียงราย
กาฬสินธุ์ครับเชียงรายบ้าน <laughs> นะครับไปดูพ่อที่บ้านก่อนนะครับกลับมาปีใหม่มาสู้อีกสักตูสักไฟสองไฟสามไฟว่าเราเป็นยังไงครับผมสู้ก่อนครับแต่ว่าก็เจ็บหลายครับตะพุ่นสั่งเบิดข่อย ตัวนะครับนะ แล้วก็ นี่ครับ แข้งครึ่งแตกหมดนะครับนะไม่ได้ชกนานก็เป็นแบบนี้แหละสู้ๆครับเป็นกำลังใจเสมอขอบคุณพี่เอครับ นะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี จากสมุทรสงครามครับ จอมเดินสายอีสานครับผม อีสานใต้ พงศิริครับผมเพชรศิริครับ นี่ก็มีเฟดแฝดนะครับนะก็มีแฝด
โอ้ย
เอาพงเคยเดินสายไหมภาคใต้เหรอ
เราดังมา โอ้ดังก็ทั่วประเทศ
อะไรนะ
ต่อยมาทั่วประเทศไทย
<laughs> นะครับ ก็จะมีพี่คนหนึ่งนะครับนะที่มาดูถูกผมหลายอย่างอยู่นะครับนะพี่คนนี้ก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกนะครับ ก็อยากฝากเขาไว้หน่อย เขาก็ชื่ออะไรนะ ไม่สมควรที่จะเป็นหัวหน้าค่ายมวยหรอกนะครับนะพี่คนนี้
เป็นนักค่ายเหรอ
อืม เป็นหัวหน้าค่ายมวยค่ายอะไรไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ
มันด่าพี่ไม่ด่ามั้ง
ก็เหมือนด่าแหละบอกว่าต่อยมวย ขายปลาร้าสองปี ขายปลาร้าสองปี
ยังไม่ได้กระต่อยมวยครั้งหนึ่ง
เออ แบบว่าแบบว่าเขาจ้างมึงตั้งแสนหนึ่งค่าตัวมึงอะไรประมาณนี้
หาต่อยมวยไอ้ไม่ต่อยนะ
บอมาเที่ยวสระแก้วบ่ครับ
หาต่อยเอาตัวใช่ไหม
ไอ้ ไม่ไม่เดี๋ยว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 ให้ดูแป๊บแป๊บหนึ่ง ลบลบมันทิ้งทำไมวะ แต่มันแต่พูดจามันพูดจาหมาไม่แดกจริงนะครับไอ้ไอ้คนนี้นะ เดี๋ยวชื่อมันแป๊บหนึ่งนะครับผมจะค้นดูแป๊บหนึ่งนะ ก็ฝากหน่อยนะครับนะ มึงไม่สมควรที่มึงจะเป็นหัวหน้าค่ายมวยหรอก มึงพูดจาแบบนี้นะไอ้คนนี้นะครับนะ ถ้ามึงเป็นหัวหน้าค่ายมวยแล้วมึงพูดจาแบบนี้เด็กเด็กในค่ายมึง เด็กในค่ายมึง เขาก็ไม่รักมึงหรอกนะ อ่า นะครับนะนี่โชคดีมาด้วย แล้วก็จะฝากฝากบอกมาหน่อยไอ้ไอ้นี่นะ เสร็จแล้วคือมีแต่พ่วยบวชแม่มันเด้อ <laughs> ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับชื่อมันแป๊บนึงนะครับเนี่ย
ใครรู้จักมั้งลูก
บอบอปากกนีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
พี่ไม่ส่งมาให้ผมเลย
เอาพี่ได้ส่งให้เองไหม
ไม่ส่ง พี่ลงเฟซไปไง
เออพี่ผมลงเฟซผมลงเฟซโอ้ยกูกระบาเนาะ นะครับแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับนะ มึงมึงไม่สมควรที่มึงจะเป็นหัวหน้าค่ายมวยหรอก ไอ้นี่นะ
เออ
นี่นี่นี่นะครับนะ นี่มันมันเขียนว่ายังไงนะ
พี่หม่ำ
เอ่อไอ้มัมอะไรตอพงอะไรนี่นะครับสวัสดีนี่ครับไอ้คนนี้นะครับนะ มันพูดจาแบบยังไงว่าเขาจ้างเป็นแสนเลิกบ่ได้ ขายปลาร้าสองปี
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ถึงแสนเลยกูจะบอกให้มึงรู้นะมึงรู้ไหมว่าปลาร้ากูขายได้วันนึงเท่าไหร่ถามไปพงดูแต่กูไม่อวดไม่โอ้
ใช่
แต่มันคือว่าเงินหมุนเงินธุรกิจกูจะบอกมึงไว้นะ บัก บักบักหม่ำอย่างนี้ตอพง
ต่อสม ต่อสมพงษ์
สมพง ตอสมพงนะ ค่ายมวยมึงตอสมพงกูไม่เคยได้ยินเลยนะมึงอย่าดูถูกกูดิ มึงอย่าดูคำดูถูกคำว่าค้าขายคนเราค้าขาย นะครับสวัสดีพี่แจ็คซีฟู้ดด้วยนะครับนี่ของ
ใจดีเว้ย
ขาย ทุกอย่างใน
พี่หม่ำต่อสมพงษ์
เออเออสวัสดีนี่แหละโชคดีไอ้ตัวนี้แหละนะครับฝากบอกมึงหน่อย นะครับ มันบอกว่ายังไงรู้ไหมครับมันเอาผมไปลงในกลุ่มมวยไทยนะครับมันบอกผมว่าผมขายปลาร้าสองปียังไม่ได้ถึงแสนเลยนะครับ เออเลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลิกเราก็เล่นตรงข้ามไปนะครับผมเลิกได้เลิกซะบอกผมว่าเลิกชกมวยเลิกซะ
ทำไม ด้วยหัวเราะด้วย
แล้วก็ห้าห้านี่ครับมันเอาลงเพจเอาลงตามเพจนะครับไอ้คนนี้นะครับนะ กูจะบอกมึงไว้นะเงินค้าเงินขายเขาไม่อวดไม่โชว์กันหรอกคนค้าขายกูจะบอกมึงไว้อีกทีหนึ่งนะ เงินปลาร้ากูวันหนึ่งนะมัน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 ก็เยอะอยู่แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเยอะแยะ กูก็สามารถขายได้เลี้ยงกูได้นะแต่มึงเป็นหัวหน้าค่ายมวยนะสวัสดีนะพ่อพร้อมมึงเป็นหัวหน้าค่ายมวยนะไอ้หม่ำอะไรต่อสมพงษ์ ที่มึงจะเอาคนไปวิจารณ์หรือมึงดูถูกคนอื่นการค้าขายการเขาทำมาหากินนี่ กูขอบอกคำเดียวว่าขอให้มึง
ชิบหายไป
ชิบหายไปนะไอชาติหมาอืมกับว่ามีอย่างไรก็ไม่อยากได้อะไรนะครับนะผมก็ส่งแชทหามันอยู่มันมันพูดดูถูกผมจริงนะครับนะ มันบอกผมว่าผมขายปลาร้าสองปียังไม่ถึงแสนเลยเออ นะครับนะ มันพูดจาไม่ดีจริงๆไอ้คนนี้นะครับนะไอ้พี่หม่ำต่อสมพงษ์ผมผมไม่รู้ว่าใครจะวิจารณ์ยังไงแต่ผมผมเกลียดที่สุดคือคำว่า คนดูถูกคนนะครับ การที่จะดูดูถูกผมแล้วมาดูถูกผมว่าผมขายปลาร้าสองปียังไม่ได้ถึงแสนเลย เออเขาจ้างมึงไปเป็นแสนเลิกได้ก็เลิกซะอะไรประมาณนี้เลิกมันมันพูดจาหยาบคายมากนะครับ แล้วก็ค่ายมวยมันผมก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีนักมวยชกเลยนะครับตออะไรเนี่ยตอสมพงษ์ แต่มันก็คือว่ามันมันเกินไปการที่ดูถูกคนการค้าขายนะครับคนค้าขาย มันมาดูถูกดูถูกกันมันมันใช้ไม่ได้นะครับมันเอาไปลงตามกลุ่มด้วยนะครับนะ นี่ครับ มันเอาผมไปลงตามกลุ่มมันมันใช้ไม่ได้นะครับนะ นะครับ นี่ครับหน้าตามันนี่ครับ นี่นะ เงินค้าเงินขายของเขานะครับเขาจะขายได้บาทหนึ่งสลึงหนึ่งนะครับนะร้อยหนึ่งยี่สิบบาทสามสิบบาทมันก็คือน้ำพักน้ำแรงของเขามันคือเงินที่แบบเขาแบบเงินทุจริตมันโมเมนทุจริตนะมันเป็นเงินเป็นเงินที่เขาแบบว่ากว่าจะแบบเป็นเงินสะอาดนะเป็นเงินที่สะอาดที่เขาขายได้นะครับผมนะครับมันเป็นเงินที่น้ำพักน้ำแรงเขามึงดูถูกคนคักวะบักฮานี่ไหมผมนอนผมนอนแทบไม่หลับนะครับนะผมก็ไม่ได้จะตอบคอมเมนต์มันอะไรนะครับเนี่ยนี่ครับมันเอาผมไปลงตามกลุ่มกลุ่มเพจมวยนะครับเอาผมไปลงว่าเออเขาจ้างเป็นแสนเลิกได้เลิกบ่ได้ขายปลาร้าสองปียังไม่ได้แสนเลยนะครับนะแล้วก็ขำฮ่าฮ่าฮ่านะครับการที่จะดูถูกคนการทำมาหากินผมโคตรเกลียดชีวิตผมแม่งเกลียดที่สุดการการที่แบบว่าการที่แบบว่าดูถูกคนทำมาค้าขายเหรอครับเหมือนเราเราเห็นเขาขายของนี่แล้วเราไปดูถูกเขานี่แม่งผมโคตรแค้นเลยผมเป็นคนที่ไม่ดูถูกใครนะครับนะไม่ว่าจะค้าขายอะไรไม่ว่าจะขายได้ห้าบาทสิบบาทเนี่ยผมยิ่งยิ่งเห็นแล้วแบบยิ่งแบบอยากสนับสนุนถ้าผมมีเงินนะครับแต่สำหรับไอ้คนนี้มึงเกินไปว่ะนะไอ้เจนดาวมึงอยากเปิดจุกมึงก็มากูมึงจะพูดเยอะเดี๋ยวกูจะพาไปเปิดจุกไอ้เจนดาว <laughs> มันมันน่ารักมันน่ารักอยู่แต่ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับก็อยากฝากถึงพี่เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับพี่อะไรนะพี่พี่หม่ำตอสมพงษ์สวัสดีนะครับนะก็อยากฝากพี่หน่อยนะพี่โตแล้วพี่นะอายุพี่ก็เยอะแล้วพี่อย่าเอาคนที่ไปคอมเมนต์อย่าเอาที่เขาทำมาหากินเขาค้าขายอืมนะครับนะอย่าเอาที่เขาค้าขายที่เขาขายของเอ่อถึงเขาจะเป็นรายได้เท่าไหร่หลักร้อยหลักพันหลักกี่พันก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคุณผมไม่รู้ว่าคุณทำมาค้าขายอะไรผมไม่รู้ว่าคุณพูดคุณค้าขายอะไรกันแล้วแต่คุณคุณจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านผมก็ยินดีกับคุณแล้วผมก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้คุณคุณไม่ชอบผมคุณก็เล่นตรงข้ามไปเออคุณอย่างนู้นอย่างนี้ไปก็เล่นไปแต่คุณมาพูดจามาเหยียบย่ำผมมาดูถูกผมว่าผม